สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพี่นุ้ยอีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวขนมจากประเทศไต้หวันกันค่ะอ่าจริงๆอ่ะมันมีเยอะมาก แล้วก็มันมีแบบอะไรที่น่ากินและมีทั้งของเล่นอะไรเยอะมาก แต่อันเนี้ยคือเวลาส่วนใหญ่พี่นุ้ยใช้กับการเที่ยวไปหมดเลย จนไม่ได้แบบมีเวลาที่จะไปช็อปหรือไปเลือกซื้ออะไรมากมาย ก็ได้จากเซเว่นนี่แหละ ก็ลองเข้าเซเว่นก่อนก่อนขึ้นเครื่องกลับมานิดหน่อย ซึ่งนิดหน่อยจริงๆ แต่ก็ยังอยากเอามาแบ่งปันกันนะว่าเออ ขนมที่นู่นอ่ะมันเหมือนกับบ้านเราไหม ซึ่งหน้าตาส่วนใหญ่มันก็คล้ายๆกัน แค่แบบยี่ห้อของเขาก็แบบอาจจะจีนๆ หรือว่ามีในไทยด้วยไม่รู้ว่าพี่นุ้ยไม่ค่อยได้กินขนมสักเท่าไหร่เนาะ ซึ่งก็เลยได้มานี่ สี่อย่าง ซึ่งวันก่อนเนี่ยก็คือจะมีพวกเอ่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้านเขาเนี่ยรสชาติต่างจากบ้านเราพอสมควรเลยทีเดียว แต่ก็ขอแยกไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่เป็นเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซึ่งซื้อมาทั้งหมดสี่กล่อง ซึ่งทำไมถึงซื้อมาเยอะจัง เพราะว่าเป็นคนชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว มา เดี๋ยวมาดูขนมกันว่าขนมวันนี้มันมีอะไรบ้างเนาะ ไป มา เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันก่อนเลย อันนี้ละกันนะคะ อันนี้หน้าตาเหมือนบ้านเรานะ แต่มันมีแต่อักษรภาษาจีนอะ มันชื่อไอเม่ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ อันนี้บ้านเรามีไหมอะ ถ้ามีอายจัง เพราะปกติไม่ค่อยได้กินขนมแต่สาเหตุที่หยิบอันนี้มา เพราะว่าเป็นคนชอบช็อกโกแลตมากๆ ก็เลยลองซื้อมาดูว่ามันโอเคไหม คือมันแทบจะไม่มีภาษาภาษาอังกฤษอะ ภาษาไทยมันไม่มีอยู่แล้ว มันไม่ใช่ขนมไทยเนาะ เอ่อ อันนี้เนี่ย ก็คือมีแค่ดาร์กช็อกโกแลต แล้วก็ว่าวันผลิตอะไรเงี้ย ปริมาณน้ำหนักมันเท่าไหร่ มินิลุฟ ไอเม่ ทั้งหมดเป็นภาษาจีน ได้เป็นแบบนี้ อืม กิน เออมันอร่อยนะ มันคล้ายๆอะไรบ้านเราหวานอืม เดี๋ยวกัดให้ดูด้านใน อืม อุ๊ยแปลกเอาใหม่ อืมอืมอืม อืม เห็นไหม มันจะมี ข้างนอกมันจะกรอบๆ แล้วก็ข้างในจะมีไส้ช็อกโกแลต อร่อยดี อันนี้ โอเค จำราคาไม่ได้อ่ะ ประมาณ ยี่สิบหกเหรียญอะ ยี่สิบหกเหรียญก็ บ้านเราเท่าไหร่อะ คูณ คูณหนึ่งจุดหนึ่งสองเข้าไป ก็ประมาณสามสิบบาทมั้ง ถือว่าราคาสูงกว่าบ้านเราไหม แต่อร่อยนะ อืม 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 อันที่สอง อันนี้ มันเป็นเหมือนลูกอม เดี๋ยวนะ มันคือ สปอนเกบ๊อบ เอ่อ fruit juice gummy อันนี้ดีนะ มีภาษาอังกฤษเยอะพอสมควร ก็คืออย่างน้อยก็รู้ว่ามัน gummy อ่ะ แล้วก็ที่เหลือภาษาจีนหมด มันเป็น อันนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นเม็ดอ่ะ มันเป็น เป็นซองอะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม เรายังสามารถแบบว่าเก็บไว้กินได้เนาะ ไม่ เราต้องลองแกะหลายอันดูว่ามันมีรสเดียวหรือมันมีหลายรส เพราะมันบอกว่า fruit juice gummy มัน มันไม่น่าจะมีรสเดียว อันนี้คือการคาดหวังของเราว่า มันจะต้องมีเยอะ แกะ มันมีแค่เนี้ย ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะมีไส้นะ มันก็หนึบหนึบเนี่ย ว้าว อืม มันคล้ายๆอะไรอ่ะ บ้านเราอ่ะ อืม อะไรแล้วอ่ะ อ่ะ อีกอันหนึ่ง โอเค ได้ข้อสรุปว่า มันคือมีรสเดียวทั้งถุง เพราะว่าแกะมาสองลูกสีเดียวหมดเลย ก็ทั่วไปนะ อันเนี้ย ไม่ อืม อืม อันนี้จะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้เพราะว่ารสชาติมันปกติมาก มันเหมือนอะไรบ้านเราอ่ะ มีอยู่อันนึงอ่ะนุ้ยจำชื่อไม่ได้อ่ะ อืม อะไรนะนะ อันนั้นน่ะ เออ อะไรเนี่ย เดี๋ยวคิดออกเดี๋ยวค่อยมาบอกนะว่ามันคืออะไร คำต่อมาก็จะเป็นคล้ายๆเดิมแหละ เพราะว่าตอนหยิบอย่างที่พี่นุ้ยบอกว่า หยิบเพราะว่ารีบมากก่อนขึ้นเครื่องกลัวตกเครื่องด้วย แล้วก็ ไม่กล้าหิ้วขึ้นเครื่องมาเยอะ ไม่ได้แบบโหลดกระเป๋าไง ตอนนั้นคือโหลดกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้าเซเว่น ไม่มีภาษาอังกฤษ พี่น้อง มีแต่ภาษาจีน เอ่อ อันนี้ แต่ที่รู้มันน่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่ เพราะมีสตรอเบอรี่จ้ะ เออ บิฟิโด gummy ก็เป็น gummy เหมือนกัน ลองแกะดูนะ อันนี้ทำไมถึงเลือกซื้อ gummy มาเยอะ เพราะเป็นคนชอบกิน เนาะ <laughs> ง่ายๆ อ่า นี่ อยู่ในซองเห็นนะ เออ ที่เนี่ย เออ บ้านเรามีไหมอ่ะ ไม่เห็นนะ ไม่เคยเห็นว่ามันจะมีซองพวกนี้อยู่อ่ะ มันจะมีนี่ ซองกันชื้นอยู่ข้างในเลยอ่ะ อันนี้ อันนี้จะมีความนิ่มกว่า อันนี้มีความนิ่มมากกว่า แล้วก็มีน้ำตาลเคลือบด้านนอกด้วย รสเดียวสตรอเบอรี่ หอมมาก อืม ก็อร่อยอ่ะ ก็ชอบกินอ่ะ มันก็เลยอร่อย แต่มันเหมือน อะไรอ่ะ
กับมี่
ใช่ กัมมี่แต่มันเหมือนอะไรอะที่แบบเขาขายเป็นแพ็คอะที่ไม่มียี่ห้ออะบ้านเราอะที่เป็นสีสีอะที่เป็นสายรุ้งอะไรอย่างเงี้ย รสชาตินั้นเลยไม่ต้องมาซื้อถุงไต้หวันหรอก ซื้อบ้านเราก็ได้
นะ
นะ อันนี้ อันนี้เป็นกล่องดูดีมาก หยิบมาแบบไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร มันมีภาษาอังกฤษด้วย มีภาษาจีนด้วย อือหือ มันจะต้องเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมาย เพราะกล่องมันดูดีมาก เหมือนกล่องครีมทาหน้าอะไรอย่างนั้น เดี๋ยวนะ เก็บก่อน อันนี้สามสิบสาม ราคาสามสิบสามเหรียญ แพงนะ กล่องแค่นี้สามสิบสามเหรียญ คิดถึงอะไรนะ อะไรนะ ไอช็อกโกแลตอะไรนะ โรลิโอ อะไรนะ มันชื่ออะไรนะ โฟเรโร โรเชอร์ อะไรนะ <laughs> อ่า แกะออกมาปุ๊บ เป็นลูก เห็นเปล่า อุ้ย ความ มันชื่ออะไรวะ ชื่อ ราเฟโล ใช่ไหม ราเฟโล เป็นแบบนี้ ออกมาจากกล่อง มีทั้งหมด สามลูกเองอะ ตกลูกละประมาณสิบ สิบกว่าบาทเลยอะ เออ แกะ ให้ดูก่อน คือมีงง เดี๋ยวนะ ขออ่านอีกรอบ เอ่อ พี อาร์ เค โพโลคืออะไรวะ ส่วนผสมก็เป็นภาษาจีนอะ ไม่รู้เรื่อง มา นะ สัมผัสแรกมันดูแย่มาก โอเค ข้างนอกเนี่ยคือมะพร้าวแน่นอนละ มะพร้าวแบบมะพร้าวอบแห้งแบบมะพร้าวมะพร้าวคั่วแห้งๆอ่ะ แล้วก็ แต่ด้านในมันเป็นแบบนี้ อืม นะ มันจะมีเหมือนแบบ ขนมกรอบๆอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ แล้วก็ข้างในจะเป็นไวท์ช็อกโกแลต มันมีกลิ่นหอมมะพร้าวนิดนึง แล้วก็ตอนกิน ก็ ก็อร่อยนะ มีไส้ข้างในตรงกลางด้วยอีกอันนึงเห็นไหม ถั่ว ถั่วลิสง แปลกเลยอ่ะ ลองแบบทั้งลูกเข้าปากเนาะ ลูกละสิบกว่าบาท มันก็ ก็เหมือนเราเรียกเฟอร์เจอร์นะ ลูกละสิบสองบาทนะ สิบสามบาท อันนี้มันเป็น ไวท์ช็อกอะ อร่อย หรือว่าน้องๆอาจจะไม่ชอบแต่คนแก่ชอบ ผ่านไปแล้วสำหรับขนมสี่อย่างที่พี่นุ้ยซื้อมาก็คือ ตัวนี้ กัมมี่ ตัวนี้ ซึ่งตัวกัมมี่ต่างๆเนี่ย แนะนำว่าไม่ต้องไปซื้อถึงที่โน่น เพราะว่ามันอร่อยเหมือนบ้านเรานี่แหละ แล้วก็ มันธรรมดา มันไม่ได้แบบ ว้าว อะไรเงี้ย มันแบบว้าว แบบน่ากินแบบอร่อยเวอร์ ต้องซื้อ ต้องไปขนมาอะไรเงี้ย มันก็เฉยๆ แต่ถ้าแบบว่าตอนอยู่ที่โน่นแบบว่าซื้อขนมติดกระเป๋าแล้วเดินเที่ยวอะไรเงี้ย เออ มันก็แก้ ก็โอเคนะ แก้เบื่อ กินแล้วก็เพลินดีอยู่ สำหรับตัวนี้ อร่อย แต่ก็ยังไม่ถึงกับสุดมาก ก็อร่อยเพราะมันมีความเป็นช็อกโกแลต อีกอันหนึ่ง สำหรับตัวนี้ ตัวนี้ เด็กเล็กๆไม่น่าจะชอบพี่นุ้ยว่าน่าจะเป็นแบบโตขึ้นมาสักหน่อยอ่ะ เพราะมันมี มันมีความเป็นมะพร้าว แต่ถ้าใครชอบมะพร้าวก็โอเคนะ ข้างในเป็นไส้ ไวท์ช็อกอร่อย เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ขนมจากไต้หวัน สรุปแล้วพี่นุ้ยซื้อมาก็ไม่ได้มีอะไรแบบอร่อยหวือหวายังแบบว่า เฮ้ย ไปแล้วน้องๆต้องไปซื้อตามนะ แต่แบบ อันนี้ก็ระดับกลางๆ อร่อยเหมือนกัน สรุปว่าขนมบ้านเราก็อร่อย เดี๋ยววันไหนไปประเทศอื่นลองหามาให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามอย่าลืมดูคลิป อะไรนะ เซเว่นประเทศไต้หวันว่าเซเว่นบ้านเขาเหมือนบ้านเราไหม เซเว่นต่างกับบ้านเรายังไงนะคะ ยังไงคลิปนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวขอไปแอบกินขนมก่อน